สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครูชินะจะมาเล่าเรื่องไดโนเสาร์น้อยเรียนรู้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้สึกของไดโนเสาร์น้อย พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยจ้า ผู้จัดทำหนังสือความรู้สึกของไดโนเสาร์น้อย โดยภาพรติมัยหงวิสุทธิกุล คำกองบรรณาธิการ ไดโนเสาร์น้อยมีความสุขจังเลย <laughs> ไดโนเสาร์น้อยเสียใจ <laughs> ไดโนเสาร์น้อยสงบนิ่ง ไดโนเสาร์น้อยโกรธ ไดโนเสาร์น้อยตื่นเต้นว้าตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย ไดโนเสาร์น้อย เบื่อจัง นกน้อยรู้สึกภูมิใจในตัวเองจังเลย เย้ ไดโนเสาร์น้อยรู้สึกอายจังเขินจังเลยอะไดโนเสาร์น้อยรู้สึกประหลาดใจ เอ๊ะ นกน้อยง่วงนอน ฮ่า ง่วงนอนจังเลย ไดโนเสาร์น้อยตกใจ เอ๊ะอะไรเนี่ย ไดโนเสาร์น้อยรู้สึกกลัว กลัวจังเลยกลัวมากด้วยนะ ไดโนเสาร์น้อยรู้สึกเหนื่อย วันนี้เหนื่อยจังเลย ไดโนเสาร์น้อยรู้สึกเจ็บ อุ้ยเจ็บจังเลยเราไม่น่าวิ่งเลยหกล้มจนได้เนี่ยเจ็บจัง ไดโนเสาร์น้อยรู้สึกหิวอุ้ยหิวจังเลยท้องร้องจอกจอกเลยเราเนี่ยอุ้ยหิวหิวหิว ไดโนเสาร์น้อยรู้สึกอิ่มจังเลย อิ่มจังเลยวันนี้ จบกันไปแล้วนะคะกับความรู้สึกของไดโนเสาร์น้อยนะคะความรู้สึกที่ครูชินะเล่ามาทั้งหมดนี้ คล้ายๆกับความรู้สึกของเด็กๆเลยใช่ไหมคะหากเด็กๆมีความรู้สึกเหมือนน้องไดโนเสาร์ที่ครูชินะเล่าแสดงว่าเป็นเรื่องปกติที่เด็กๆจะต้องมีความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า